ตามล่าหาดอกจานนะคะ สวย แอดชอบมากเลยค่ะ ถ้าบรรยากาศช่วงเดือนกุมภาเนี่ย หน้าแล้ง ดอกจานนี่จะ สวยมาก แล้วมันจะเป็นหนาวสุดท้ายของปีเนาะนี่ก็อากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ ก็จะเห็นดอกจานต้นนี้ใบร่วงหมดเลยค่ะ สวยมาก ภาคอื่นก็จะไม่ค่อยขึ้นนะ จะขึ้นแต่แถบภาคอีสานบ้านเรา อันนี้เอ็ดอยู่โคราชค่ะ ให้ดูชัดซูมให้ดูชัดๆนะคะ บนยอด นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ ขับรถดูอีกนะคะ อันนี้ดอกจานนะคะ ภาคอีสานนี่จะมีดอกจานเนี่ยค่ะ ดอกจาน ช่วงนี้ช่วงกุมภาพันธ์นะคะ ดอกจานก็ จะ บานช่วงนี้ นี่พอดีกล้องไม่ค่อยชัดซูมให้ดูชัดๆนะคะ สองข้างทางเราก็จะเห็นมีอันนี้ต้นจานค่ะ ฝั่งนี้อันนี้จะเป็น ดอกงิ้ว ดอกงิ้วป่าค่ะ แอดพอดีขับรถด้วย ให้ดูดอก อันนี้ดอกงิ้วป่านะคะ สวยมาก อันนี้ดอกงิ้วป่าค่ะ เข้าไปแล้วก็จะ เจอ นะคะก็จะหา ดอกจาน ทุ่งดอกจานนะคะสองข้างทางเราก็จะมีดอกจาน <coughs> นั้นเห็นแล้วอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง นี่อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สวนดาวเรืองนะคะ สวนดอกดาวเรือง ตรงนี้ระหว่างทางเหมือนกันค่ะเนี่ยก็จะเห็นชาวบ้านก็จะทำสวนผักกัน บรรยากาศร่มรื่นมากอันนี้เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกเนาะฝนตกพายุเข้า ฝนน่าจะเป็น ถ้าฝนตกหน้าแล้งนี่ก็จะเป็น พายุลูกเห็บที่ทางภาคเหนือกันอันนี้จะให้ดู นี่ ดาวเรือง นี่ค่ะ ดาวเรือง ชาวบ้านที่นี่ก็จะปลูกขายเอาส่งตลาดก็จะมีรถมารับ อันนี้ถือว่าน้อยแปลงนี้ แค่แปลงเดียว นู่นข้างหลังนู่นก็จะเป็นผัก น่าจะปลูกผัก ไม่ใช่ผักน่าจะเป็นดาวเรืองอีกแปลงหนึ่งค่ะด้านหลังที่เห็น อันนี้แปลงอีกแปลงหนึ่งเป็นดาวเรืองนะคะ นี่ค่ะสวยงาม บรรยากาศร่มรื่นมาก ฝั่งนู้นก็เมื่อก่อนก็เคยเป็นปลูกดาวเรืองเหมือนกันค่ะ ดู นี่ก็กำลังไถนะคะ ไถเตรียมปลูกดาวเรืองเหมือนกันค่ะ ไม่น่าจะเกิน เดือนนี้ สอง ดาวเรืองนี่จะปลูกกันสามเดือนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นทุ่ง ดาวเรืองทั้งหมดเลย แต่อันนี้ ไม่น่าจะปลูกดาวเรือง น่าจะทำนามากกว่านาปัง ค่ะ น่าจะทำนาปัง อุ้ยอุ้ยเพื่อนๆมาเต็มเลยอุ้ยดูสิเนี่ย เขาไม่เคยเห็น <laughs> อุ้ยขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปหน่อย ดูสินี่นี่นี่มาทำไม นี่ไม่ทำไมเราขอถ่ายรูปแป๊บเดียว นะ ขอถ่ายรูปแป๊บเดียว ถ่ายรูปแป๊บเดียว ถ่ายรูปแป๊บเดียวครับ ถ่ายรูปอุ้ยรถมาลูกรถมารถรถรถหลบรถหลบรถ รถมานะหลบรถ ถ่ายรูปแป๊บเดียวค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีน้องๆมาต้อนรับเต็มเลย สวัสดีค่ะ